ครับพี่ออก้า ว่าไง วันนี้ข้าจะพาเจ้ามาเล่นแมปหนีหัววิ่งอ่ะ ที่มันจะมีหัวที่มันจะไล่เรา <coughs> เอาล่ะ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้า ORGAGAMER นะครับ <coughs> ซีวันนี้ไม่ค่อยสบาย <coughs> เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นหนีหัวกันนะครับ หนีหัวเวนเวนคลิปที่หนึ่งของผม ไปทุกคน หัวอยู่ไหน เฮ้ย หวัดดี หวัดดี เออ เฮ้ย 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 หนีกูไม่ได้ กระโดด กระโดด นายใหญ่มาไงวะ นายใหญ่อย่ามาดัก นายใหญ่ no นายใหญ่ นายใหญ่ดักเรา โอ้ เป็นนายใหญ่อย่า นายใหญ่อย่ามาไล่ครู ครูมันใจเกเรอะ โหยมาดักตรงนี้เลยนายใหญ่ จะมารอรับครูงั้นเหรอ อันนี้ก็มีแน่นอน นายใหญ่แดกครูไม่ได้หรอก เอือ นายใหญ่อย่ามาไล่ครู อย่ามาไล่ครูพวงพัน นายใหญ่ นายใหญ่ เออ กระโดดข้ามหัวนายใหญ่ <coughs> นายหัว นายหัวโต นายใจเกเร อะไรต่อวะ เอือ นายใหญ่ ดักครูดิ ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย ดักกูหาปอ นายใหญ่พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงให้มาดักครูเนี่ย เฮ้ย ทำไมกระโดดไม่ถึงวะ ติดนี้ เวทีสอง ผมถามจริงมันจะ อุ้ย ตายก็ต่อหน้าต่อตาเลย นายใหญ่อย่าไปไล่เขา เข้าใจไหม จงแวมอะ I want to be แอนดี้เชฟเชงโก้เนี่ย นายใหญ่มานี่ นายใหญ่ นายใหญ่อย่าไปไล่เขา มันต้องทำ ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โห หัวยังใหญ่ ไส้เบ้อเริ่มเทิ่มก่อน ลูกชิ้นไหมครับ ฉันมองเธออยู่นะจ๊ะ เย่ ผ่าน ไปต่อ ฮะ ไปทางไหนต่อวะ โอ้ เป็นเขาวงกต โอ้โห แม่งดักกูเลย เอาล่ะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ